อบอุ่นมากๆเลยครับแล้วก็แบบคือพวกเรามีความสุขมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเอ่อวันที่ไป fan meet อะครับฝนตกหนักมากๆ แล้วแบบคือพอเราไปถึงอะครับ แล้วแบบตอนเช้าเราแบบไปแต่งหน้าอะไรเงี้ย แล้วแบบพอเราเจอแฟนๆอะครับ คือแฟนๆแบบ ยืนกลางร่มตากฝนแล้วแบบ รอพวกเราอะไรเงี้ยครับแบบมันอบอุ่นมากๆเลยครับ แล้วแบบคือแฟนๆน่ารักมากเลยครับ แล้วพวกเราก็แบบมีความสุขมากๆเลยครับ
ใช่แล้วก็แบบ ความสนุก แบบการการคือเราไปไป fan meet ที่ญี่ปุ่นคือไปดูด้วยกันกับแฟนๆ อี พี สี่ อี พี เก้า
ใช่
แล้วก็แบบ reaction แฟนๆในโรงมันแบบสนุกมากแบบว่าแบบคอยเล่นกับเราตลอดทุกคนแบบ ตะโกนเชียร์ตลอดทุกซีนทุกฉาก
ใช่ใช่ใช่ คือคือเราไปดูเราไปดู อี พี สี่ กับ อี พีเก้า
อืมอี
ครับ
พี เก้า
ซึ่งแบบมันจะเป็น อี พี peak ของ Top Form คือ อี พี สี่ เนี่ยจะเป็น Honey Scene ครับ ส่วน อี พี เก้า เนี่ยจะเป็น Breaking Scene
ครับ
คือความรู้สึกในการดูเนี่ยมันจะต่างกันเลย
อืม
คือตอนเช้า mood คือดูแบบว่า อุ้ย
<laughs> สดใส
น่ารักยิ้มหัวเราะมีความสุขกัน แต่ว่าแบบคือแบบทุกคนก็แบบพอดู อี พี สี่ เสร็จปุ๊บ พอช่วงบ่ายครับ เรามาดูแบบ อี พี เก้า ด้วยกัน
ซึม
คือคือแบบ อันนี้เป็นประสบการณ์อีกหนึ่งอย่างเลยนะที่แบบว่าแปลกใหม่มากๆว่าแบบ คือเรามาดู Top Form ด้วยกันกับแฟนๆแล้วแฟนๆร้องไห้ไปกับพวกเรา ก็รู้สึกแบบ ประทับใจมากๆครับประทับใจแฟนๆที่แบบเอ่อมีความรักให้กับ
อ่า
Top Form แบบเยอะขนาดนี้ครับ แล้วแบบคือเขารัก Top Form แล้วเราแบบ คือเรารู้สึกได้เลยว่าแบบความรักที่แฟนๆส่งมาให้แบบ
เยอะมากๆจริง
เรา มันเยอะมากจริงๆครับ เยอะมากจริงๆครับ อยากจะขอบคุณแฟนๆจริงๆครับ
แล้วหลังจากที่ไปญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยจะมีแผนไปที่ไหนประเทศอื่นบ้าง
มีครับมีครับ ตอนนี้ก็มีมีวางแผนหลาย ๆประเทศครับใช่
ๆใช่
แอบ spoil ได้ไหมว่าจะไปไหน
ก็
ก็มีทั้งในเอเชียทั้งในยุโรปเลยครับผมมีมี
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่
เจออะไรใหม่ๆกับแฟน
ใช่ครับใช่
ครับผม
วันนี้ อี พี สุดท้าย แต่ว่าแอบมี special อี พี ด้วยใช่ไหม
อะไรนะครับ
แอบจะมี special อี พี ด้วยใช่ไหม
Special อี พี
Special
Special
Special อี
อ๋อ Special อี
พี
พี Special อี พี ใช่ไหมครับอ๋อ Special อี พี ตอนนี้อืมก็จริงๆ คือวันนี้อะครับที่มามาดู อี พี สุดท้ายด้วยกันกับแฟนๆ จริงๆ เรามีเตรียมโชว์ไว้
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นโชว์ของ จะเป็นโชว์อะไร เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นแล้วครับใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
จากนี้เราจะมี fan meet ต่างประเทศต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เตรียมความพร้อมรับมือกับความแฟนแฟนที่เราอย่างไรบ้าง
ตอนนี้การเตรียมความพร้อมของพวกผมก็คือภาษา
เอา เออเอาเออเอาจริงๆจริงๆก็คือเหมือนแบบพวกเราก็ ถามว่าพร้อมไหม มันเป็นความรู้สึกแบบ คือ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ แล้วเราแบบ พร้อมไหม เราพร้อมสู้ครับ เราพร้อมจะพัฒนา
<laughs> ครับ
เราพร้อมจะแบบ เราพร้อมจะก้าวกระโดด แล้วก็พร้อมจะเติบโตไปกับ Top Form ครับ ใช่ครับ
อย่างเมื่อวานนี้ก็แบบมีโอกาสได้ไปเก็บอะไรกับแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่แบบมีความสุขมากๆเลยครับ เพราะว่าจริงๆเมื่อวานอ่ะ
ฝนก็ตกอีกเหมือนกัน
เออ ใช่ คือช่วงนี้มันเป็นแบบช่วงที่แบบฝนตกแล้วก็ แล้วแบบตอนเราไปเก็บโปรเจกต์อะครับ คือแฟนๆก็
<laughs> ยืนรอ
แบบ
แบบท่ามกลางสายฝน
ใช่ยืนรอท่ามกลางสายฝนแล้วก็แบบเดินตามแบบเดินตามไปแบบไปเก็บกับเราทุกๆที่เลย คือแบบอบอุ่นมากๆครับ แล้วแบบ เราเอาจริงๆผมแบบแอบเป็นห่วงทุกๆคนว่าแบบทุกๆคนแบบเปียกฝนเป็นหวัดกันไหมอะไรเงี้ยครับแบบว่าคือไม่มีใครกางร่มเลย
ใช่
คือสู้กันมากๆแบบ อันนี้แบบเป็นเป็นความรู้สึกที่แบบประทับใจมากๆครับ ใช่ครับ
ประมาณนะคะ
ก็คล้ายๆพี่บูมเลยครับเป็นห่วงเขาเพราะแบบฝนมันตกเนาะแล้วก็แบบยืนคือคือกว่ามันจะมามันใช้เวลานานมากๆแล้วแบบก็ยืน่ตากฝนนานมากๆก็กลัวจะเป็นหวัดแต่ก็แบบมีบอกบอกเขาแล้วว่ากินยาด้วยนะครับ
ใช ใช่
อ่าดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็แบบขอบคุณมากจริงๆที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้การเป็นเป็นการรอเรื่อยเปื่อยแต่มันเป็นการรอที่สนุกอะได้คุยเล่นกับเขา
ใช่ใช่
ไปไปแบบระหว่างรอ
ไม่ คือคือปกติอะครับเราเราเราคิดว่าแบบการที่เราแบบไปเก็บโปรเจกต์อะเหมือนเราแบบเดินทางคนเดียวอะไรเงี้ยแต่แบบแฟนๆทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนเราไม่เหงาเลยครับคือเขาแบบไปกับเราได้ทุกที่
ใช่
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงคุณคิดไหมว่าแบบมันจะมาได้ไกลขนาดนี้เพราะว่าแบบเมื่อวานนี้โปรเจกต์แฟนๆแบบทำหลายจุดมากในประเทศอะไรอย่างเงี้ย
นี่เลย <laughs>
อยากขอบคุณอะไรแฟนๆไหมคะแบบว่าโปรเจกต์ที่แบบทั่วประเทศเลยเมื่อวาน
ก็ ขอบคุณขอขอบคุณแฟนๆนะครับผมที่แบบสนับสนุนพวกเราแบบ มามามาแบบติดตามพวกเรามันทำให้พวกเราแบบ เติบโตขึ้นเร็วมากๆแบบว่าตั้งแต่วัน วันแรกจนถึงวันเนี้ยแบบ ที่ไลฟ์ที่ผ่านมาแบบเห็นได้ชัดมากๆแบบเราได้เห็นภาพแบบว่าแบบมันเพิ่มขึ้นเยอะจริงๆในทุกๆงานแบบอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมที่สนับสนุนพวกเราทำให้พวกเราแบบ เติบโตขึ้นมาอย่างงดงามขนาดนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ thank you เชียร์เชียร์
เอ่อสำหรับผมคือ การที่แบบเหมือนขึ้นโปรเจกต์อะครับ Top Form เป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบ เปิดประสบการณ์ใหม่ของผมเลยครับ การขึ้นโปรเจกต์จอ แอล อี ดี ใหญ่ขนาดนี้ในหลาย ๆ สถานที่ เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับ ว่าแบบได้ขึ้นขนาดนี้แล้วแบบก็อยากจะพูดเหมือนสมาร์ทเลยครับ ว่าขอบคุณแฟนๆขอบคุณที่มอบความรักให้กับเรานะครับ แล้วขอบคุณทุกๆคนที่แบบ เอ่อรักท็อปฟอร์มแล้วก็รักทั้งอาคิเอ่อรักทั้งจิน แล้วก็รักทั้งอาคินนะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆบูมแบบ บูมแบบ ตื้นตันแล้วแบบบูมบูมพูดไม่ถูกอ่ะบูมรู้แค่ว่าแบบ บูมภูมิใจมากครับที่ มีทุกๆคนแล้วก็ เอ่อบูมภูมิใจมากครับที่วันนี้ทุกๆคนยังอยู่ข้างกับพวกเรา แล้วก็ทีมงานท็อปฟอร์มใช่ครับขอบคุณมากครับ
สุดท้ายมีอะไรแบบอยากขอบคุณกันและกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ขอบคุณที่พี่บูมเอาตัวเองมา cast เป็นอาทิน แบบทำให้ผมได้รู้ทำให้ทำให้ผมได้รู้จักกับพี่บูม <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้
ก็
ไอ้บ้า
ก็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  ก็เอ่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะเออก็ขอบคุณพี่บูมครับผมที่แบบเอ่อพาตัวเองมาให้ผมได้รู้จักแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยที่พาตัวเองมาให้เราเจอกันแล้วแบบว่าระหว่างการทำงานกับพี่บูมตั้งแต่ เจอครั้งแรกเวิร์กช็อปจนเปิดกล้องแล้วทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบเรารู้จักกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นแล้วก็แบบกล้าพูดแบบว่า เรื่องอะไรที่แบบเราสองคนไม่โอเคก็เปิดเปิดเปิดใจเปิดอกคุยกันเพื่อแบบให้มัน ไม่มีปัญหาต่อกันแล้วแบบผมรู้สึกอยากจะบอกพี่บูมว่าตอนนี้แบบผมรู้สึกสบายใจมากๆที่แบบว่ามีได้ ได้ร่วมงานกับพี่ได้ทำงานกับพี่รู้สึกสบายใจมากๆขอบคุณที่วันนั้นบอกกับผมว่า แบบ พี่เป็น เซฟโซนของผมแบบสามารถพิงพี่ได้ขอบคุณจริงๆ
อ่ะพี่บูมมีอะไรอยากบอกไหม
ก็ สำหรับผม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 รู้สึกว่า ผมขอบคุณขอบคุณที่ จินเป็นสมาร์ทครับ แล้วก็ ผมภูมิใจทุกครั้งที่ผมได้เข้าซีนกับเขา และเขาเป็นที่พักพิงที่ดีมากๆครับ คือไม่ว่าผมจะไม่มั่นใจขนาดไหน สมาร์ทจะเป็นคนที่ให้ความมั่นใจกับบูมตลอดครับ แล้วก็ สมาร์ทเป็น partner ที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้ว บูม ภูมิใจ ที่เราได้เจอกัน ครับ ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปนะคะ นะคะโฟกัสโฟกัสสำรวจเนี่ย